ทางด้านเปเรสเนี่ย ช่วงชกได้เปรียบพิชิตเราเยอะครับ เป็นมวยที่มีฮุกซ้ายและอัปเปอร์คัตซ้ายที่น่ากลัวนะครับ หมัดหน้านั้นคอยจับจ้องดูให้ดี อันโตนิโอเปเรสเป็นมวยที่ชกที่เม็กซิกัน จนไม่ค่อยมีใครสู้นะครับ ตอนนี้มาหากินอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น ฮุกซ้ายแลกกันครับ เปเรสฮุกซ้ายลำตัวพิชิตฮุกซ้ายบนเปเรสต่อยขวาเข้ามา พิชิตโยกเข้าไปพิชิตต่อยลำตัวฮุกซ้ายบนอีกแล้ว เปเรสพังงะไปเหมือนกัน โดนฮุกซ้ายของพิชิตเข้าไป พิชิตแยบลำตัวฮุกซ้ายบนอีก เปเรสโดนลำตัวครับ พิชิตต่อยขวาเหน็บเข้าไปใช้โครงฮุกซ้ายเบนใบหน้าเปเรสหงายไปเลย พิชิตไล่เข้าไปอีกครับทางด้านอันโตโนเปเรสหลบหลีกไปหลีกมา ออกซ้ายออกขวาตลอดเวลาครับไม่นิ่ง อันนี้เขาคงศึกษาแล้วครับว่าพิชิตเราเป็นมวยหมัดหนัก ก็ต้องเต้นดูตลอดเวลา เต้นและต่อยไปด้วยพิชิตต่อยลำตัวต่อยขวาลำตัวอีกเปเรสพิชิตต่อยขวาเข้าไปลำตัวบ้างฮุกซ้ายเฉียดไป มาหมัดนี้ถ้าโดนแล้วก็มีหวังครับ พิชิตฮุกซ้ายผ่านหน้าผากต่อยขวาลำตัวฮุกซ้ายเฉียดไปอีก เปเรสระวังหมัดขวานะครับพิชิตเปลี่ยนเป็นฮุกซ้าย เปเรสอัปเปอร์คัตซ้ายเข้ามาเหมือนกัน เปเรสฮุกซ้ายอัปเปอร์คัตซ้ายติดกันไปสองหมัดซ้อน พิชิตโยกเข้าไปอีก เปเรสนั้นขยับหมัดซ้ายไว้ตลอด พิชิตต้องเปลี่ยนเป็นต่อยลำตัวครับก้มเข้าไป เปเรสนั้นหลบไปหลบมา เต้นออกข้างตลอดครับเปเรสไม่ยอมนิ่ง พิชิตฮุกซ้ายต่อยขวาลำตัวอัปเปอร์คัตซ้ายทีหนึ่ง กรรมการเตือนพิชิตครับต่อยต่ำไปนิดนึง พิชิตโยกมาหาอีกพิชิตน่ะเสียเปรียบเยอะนะครับจะเห็นช่วงชก แลกกันครับซ้ายต่อซ้าย เปเรสโดนซ้ายใบหน้าพิชิตโดนซ้ายลำตัว พิชิตพยายาม โผล่ขึ้นมาฮุกซ้ายนะครับ เปเรสนั้นเข้าเกาะเลยนะครับสวมหมวกกันน็อกไว้เลย แกพยายามเต้นออกตลอดเวลานะครับเปเรส พิชิตก็ต้องต่อยลำตัวเป็นการใหญ่ พิชิตจะไป เปเรสออกซ้ายออกขวาเลยไม่เป็นเป้านิ่ง พิชิตยับต่อยขวาลำตัว พิชิตเราลุกไล่ดู พิชิตต้องดักเข้าไปครับเบียดเข้าไป เราเตี้ยกว่าเยอะ ต้องตัดแถวลำตัวมากๆครับพิชิตเราต้องติดเข้าไปอีก ก็ลำบากใจแล้วครับพิชิตเพราะเปเรสหลบหลีกดีเหลือเกิน ชักเข้าเป้าครับพิชิตต่อยขวาขวาใบหน้าลูกนี้สวยงามครับ พิชิตแล้วต่อยขวาล่างฮุกซ้ายบน ต่อยขวาใบหน้าฮุกซ้ายทีหนึ่งเปเรสสะดุดไปครับลูกนี้เปเรสรีบถอยแล้วครับโดนหมัดขวาลูกนี้เข้าไป พิชิตต่อยขวาลูกนี้เปเรสสะดุดเลย แต่ว่ายังไม่ลงนะครับเพราะว่าเป็นมวยที่เหนียวแน่นทีเดียวรูปร่างหน้าตา ทนทานใช้ได้ครับโดนหมัดนี้ของพิชิตไม่ลงเนี่ย พยายามอัปเปอร์คัตซ้ายเข้ามาเหมือนกันเปเรสต่อยขวา เปเรสนั้นจะมีหมัดซ้ายที่น่ากลัวนะครับหมัดขวาไม่น่ากลัวครับเปเรสโดนฮุกซ้ายของเปเรสอีกแล้ว ยับซ้ายไปเปเรสแล้วก็หลบหลีกออกไปพิชิตต่อยขวาเข้ากกหู ยังไม่เข้าจุดครับ พิชิตต่อยขวาอีกต่อยฮุกซ้ายโดนโดนโหนกแก้มครับ ยังไม่เข้าปลายคาง ชักฉวัดเฉวียนเข้าไปเรื่อยแล้วหมัดของพิชิต พิชิตนั้นขวาตายซ้ายสลบนะครับ โยกเข้าไปแล้วพิชิต ยังต่อยไม่โดนเป้าจังๆนะครับขอให้โดนสมัดโดนฮุกซ้ายเข้าไปบ้าง ไปโดนหมัดขวาแล้วครับพิชิตต่อยเข้าไปเปเรสโดนเข้าไปหมัดนี้ทำสะดุ้ง โดนหมัดขวาอีกทีหนึ่งซ้อนเข้าไปแล้วเริ่มเข้าเป้าครับหมัดขวามีต่อยลำตัวเข้าไปอีก พิชิตเริ่มต่อยเข้าเป้าหมัดขวาบนเข้าไปเรื่อย เปเรสนั้นรีบต้องรีบก้มแล้วครับตอนนี้ ขืนยืนตั้งๆมีหวังโดนหมัดขวาล่วงเหมือนกัน คิ้วซ้ายของเปเรสทำท่าจะมีปัญหานะครับ โดนหมัดขวาเข้าไป ยับซ้ายไว้ลำตัวพิชิตต่อยขวาลำตัว บวกกันครับตอนนี้บวกกันพิชิตต่อยล่าง เปเรสก็บวกด้วยเริ่มสนุกครับตอนนี้เริ่มแลกกันพิชิตเราชอบแลกอยู่แล้ว เปเรสหนีไม่ออกก็ต้องแลกเหมือนกัน หมดยกที่สามยกที่สี่ครับท่านผู้ชม พิชิตยังคงไล่เข้ามา เบียดเข้าไปเรื่อยพยายามต่อยขวาฮุกซ้ายโดนนี่เปเรสโดนเข้าไปผวาครับลูกนี้ฮุกซ้ายโดนหมัดขวาเฉียดไปพิชิตลุกไล่เข้าไปพิชิตนั้นไม่ปล่อยนาทีทองครับ ฮุกซ้ายมาสักครู่นี้เปเรสถึงกับผวาเลย เปเรสพยายามต่อยดักไว้โดนหมัดขวาเข้าไปอีกแล้วเปเรส ฮุกซ้ายวืดไป หมัดขวาของพิชิตต่อยลำตัว เปเรสพยายามหลบหลีกไว้ไม่แลกด้วย พิชิตต้องเบียดเข้าไปเรื่อยครับ เพราะเปเรสนั้นเต้นหลบหลีก footwork หนีไปตลอดเวลา ไม่ยอมปะทะด้วย พิชิตดักไว้ ต่อยเข้าไปลำตัวฮุกซ้ายเฉียดไป ฮุกซ้ายไม่เข้านะครับ พิชิตโยกเข้าไป โยกเข้าหาเปเรสต่อยหนึ่งสองดักไว้พิชิตต่อยซ้ายใบหน้าอีก เปเรสนั้นต่อยไว้เรื่อยครับหนึ่งสองเบาๆดักไว้เรื่อย พิชิตโยกเข้าหา พิชิตฮุกซ้ายลำตัวอีก ต่อยขวามาลำตัวเปเรสวิ่งหนีแล้วเปเรสโดนกูดๆแล้วครับโดนลำตัวเข้าไป โดนลำตัวอีกแล้วเปเรสโดนหมัดขวาไปลำตัวแล้ววิ่งกูดแล้วครับตอนนี้ บวกด้วยฮุกซ้ายเหมือนกันเปเรส โดนหมัดตรง เปเรสหลบหลีกพิชิตไล่เข้าไปอีกแล้วหมัดขวาเข้าเป้าเลย ต่อยขวาลงฮุกซ้ายไปแล้วลงแล้วครับเปเรสโดนฮุกซ้ายลูกนี้ ไม่ลุกแล้วครับ ไม่ลุกแล้วครับทำท่าไม่ลุกแน่นอน ไม่ลุกลุกครับ พิชิตเล่งเข้าไปครับนาทีทองครับยังโดนแล้วครับหมัดขวาเป็นของพิชิตเริ่มโดนแล้วเริ่มเข้าเป้าแล้ว พิชิตต่อยลำตัวฮุกซ้ายต่อยขวาต่อย เปเรสก้มหลบหลีกไว้เปเรสพยายามโดนหมัดขวาเปเรสต่อยใต้ลำตัวพิชิตดูจังหวะอยู่ยังไม่รีบร้อน ต่อยเฉียดต่อยเฉียดมา จับครับกรรมการจับครับเทคนิค
ดูบัตรดูภาพช้านะครับท่านผู้ชมครับชมกันจ่าๆสวิงซ้ายเต็มคางทีเดียว
ครับ ลูกนี้ไม่น่าลุกนะคุณสุพงศ์
เต็มคางนะฮะคุณเต็มโหนกแก้มเต็มหมัดด้วย
ครับ ฮะอันโตโนเปเรสนั้นลงนอนเลยครับสายญาติเลยลูกนี้
ครับ